โอ้ยฉันก็แต่งตัวงามเพื่อ
โอ้สวยวันนี้นาน
นอกมือที่ฉันแต่งออกงามมันคือบ่งามฉัน อีหลี
เพราะว่าเธอตื่นสายไง
เอาดีๆ ทีละ
อ้าวอีหลี ในแนวล็อกหน้าล็อกตา
นอกนาเหรอแค่นั้นเหรอ
ล็อกยัง ล็อกข้างอื่นบ่
พี่เปลี่ยนร้านแล้วลูกพี่ไม่อยากไปร้านนั้นแล้ว
พี่ไปร้านไหนคะ ไปเซ็ตลูกอ๋อไม่ใช่ <laughs> โมเมนโมเมนโมเมน เป็นรอนเลย
อะ
ไม่มีหวี
เอาวีเดียว
<laughs> ไม่หวีอ่ะ
ไปก่อนไปก่อน สวัสดีค่ะ โอ้ยดูอีหยังกันเนาะ
ดูผู้สาวแต่งหน้าไปร้านเหล้าอ๋อโมเมน
บอแมนเด้อบอแมนเด้อไปกินหมูกระทะเด้อ ขอดูหน่อยสวยไหม สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ทำไมมาดูกันเยอะจังเลย ดูอะไรกันนะ ทาครีมก่อนแล้วครีมนี่ หมดจิบว่าคืนห่วงใช่ไหมนี่โอ้ยมันกินมาได้นะไม่กินหรอกทิ้งเลย
คืออะไร จักบาทก่อน
10 บาท
อี10 บาท
แมนแท้ฉันว่านี่ละ อุ้ยขอบคุณค่ะ คนชมก็น่ารักเหมือนกัน
เธอรู้จักใครในที่ประกวดยัง
โอ้โห ค่อยหูจักที่หลังก็ได้ ครีมเจิมครีมใหม่ดีกว่า น้องกำลังสีออกฉันกำลังเจิมครีมใหม่ อุ้ยหอมมาสาว จึงใจ เอาสวยแล้วสวยอีกเนาะ แมนถือไปร้านหมูกระทะทำกันได้ปะ เอาเขากำลังมื้อนี้เป็นการที่แบบ กลับมาเขาก็สิบ่ถือเลยนะคะเพราะว่าเขาสิไป
บ่ไป <laughs> อิ่มแล้ว
เรียบร้อยเราต้องเอาลิปสติกไปเติมด้วยตลอดเวลา ลิปสติกจะใส่ปะ ทิ้งลิปไปใส่ คุณพี่ หนูทิ้งลิปสติกไว้ ทิ้งลิปสติกไปไหนเนาะ กระเป๋าตังค์ สวัสดีอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เครื่องนี้มีแบตป่าวะ มาซอยซื้อโมจิแหนนี่โมจิ ค่ะ เอาไปเอโอ้ยคือโลแผลนี่ค่ะหลอดนี้ค่ะ
หลอดไหน เออน่ะคนสูงอ่ะเปลี่ยนดิ ยืนสูง
ว้ายป้าเอหนูกล้าเปลี่ยนไหมอ่ะ
ไม่มันปิดไฟอยู่ไม่เป็นไรหรอกหมุนหมุนลงไปหมุนดิ
ไปนั่งหนูถอดรองเท้ากัน
เออ
อ้าวเปื้อนหมดเปื้อนหมดอันนี้คือกันหนูกำลังจะทำความสะอาดห้องป้าเอหนูซักผ้าซักผ่อน
เออ
เตรียมกิจแล้ว
ตัวเองถึงพอดีไม่ใช่เหรอผมว่า
หนูถึงไหมอ่ะป้าเอ สวัสดีค่ะทุกคน เออเป็นอีกแกเอาซะเห็นปะ
เออ ไปตะกี้เอา
เอาไปเอถอดรองเท้าให้หนูยังไม่ทำสะอาดห้องเลย
เออปิดถ้าไฟไม่อยู่ปิดล้างปิดเลย
ไปกินหมูกระทะค่ะ
อ้าวเปิดไว้เหรอ
เอา
อะไรวะนี่กี้
ก็เลยสิดูฉัน
อ้าวมันไม่ติดสักอันหรอวะ
มีหลอดเดียวที่ไม่ติดค่ะตรงนั้นมันอันนั้นไม่
อันนั้น
ไม่ตะกี้ไม่ได้
ได้
อ๋อนั่นมันเสียอยู่แล้ว
เปิด
ใช่นั้นมันเสียอยู่แล้ว
ไหน เออทำไมตะกี้อันนี้ก็ไม่ติดนี่
อันนี้มันติดค่ะป้าเอ
ตะกี้ไม่ได้ เอ๊ะตะกี้เปิดไว้อยู่เหรอ
อันนี้มันเปิดค่ะแต่ว่ามันมืดเพราะว่าตัวนั้นมันพังมันเสีย
เก็บไปแล้วอ้าวไม่นึกว่าไม่ได้ปิด ไม่นึกว่าไม่ได้เปิดไฟนี้ลองดิ
แสดงว่ามันหลวมไปเฉย
เออ
ไม่รวมนะ
หลอดไฟเสียเปล่า
อันนั้นหลอดไฟเก่าหรือหลอดไฟใหม่
ไม่
ไม่ก็ไม่เอามาไป
อ๋อหลอดไฟใหม่ อ๋ออันนี้คือหลอดที่3แล้วป้าเอ
มาไป
ลุงมาเปลี่ยนให้หนูแล้วครั้งหนึ่งตอนที่หนูนู่น
เออ
ก็เลยสิง่ายก่อนได้ไปกินหมูกระทะ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ ขั้วมันยังไม่ได้มาเปลี่ยน
อีหยังคือว่าแนวนี้
ฮะ นี่ขนาดเอาให้7นะเนี่ยถ้า9จะสว่างกว่านี้เนี่ย
มากินค่ะมากินค่ะไปกินเมืองทอง
แต่ห้องหนูมันก็เป็นเหมือนกันนะพี่ หลอดนู้นมันเป็นติดติดดับปุ๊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 บแต่ว่ามันก็ติดอยู่ตอนนี้มันติดอยู่ บางทีมันก็จะไม่ติดบางทีมันก็ติด
สามหลอดนะ
ใช่
พี่
แต่ว่าหนูไม่ได้ซีเรียสอะไร
หลอดเดียว
เพราะมันเป็นหลอดนู้นมันไม่ได้เป็นหลอดนี้ถ้าเป็นหลอดนี้มันก็จะซีเรียส
แต่หลอดนี้อาจจะซีไปเองคือหนูแต่งหน้า
เพราะหนูแต่งหน้าตรงนี้
หนูออกไปเองหน้าหนูขาวมาก สวัสดีค่ะทุกคน
หน้าหล่อไงแต่งหน้าไปหล่อ
ใช่แล้วหนูออกไปข้างนอกคือขาวมาก
ไม่แม่ใช้ไฟนั่นน่ะ ฮะ ไปซื้อไฟแบบไฟโป๊ะแบบนี้
หนูชอบไฟห้องน้องอะน้อง611
ฮะ มันไฟอะไร
น่าจะเป็นโคมไฟหรือเปล่า
อ๋อมันเป็นโคมตรงเออตรง
เออโคมตรงนั้นน่ะสวยมากเลย
โอ้ยมาเอามาเองหรือว่าไง
น่าจะลุงค่ะลุงน่าจะเปลี่ยนให้
มันมีอยู่ในห้องอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
เออ
ขอบคุณค่ะป้าเอ
โอ้ค่ะ
เอาเธอฉันสิไปหรือคนเมืองเป็นรอย
แล้วบางคนไฟดูดหรือเปล่า
อีหยังรอบเบิ่งคนไฟดูดว่าเขาเปลี่ยนห้องไอ้นี่ ห้องนี้เขาเข้าออกห้องสาธารณะ
เฮ้ยเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ย อ้ายคุณจืดโอ้ยฉันหนาเบ้าว่ะแกเอาลิปสติกแกมาดูสิ
เอาสีอะไร
เอาสีที่มันตัดกับสีนี้ ไม่ตัดมากเพราะว่าผมว่ายังสีนี้หาย
ส้มติดเลยนะ
ไม่อยากให้สีนี้หายอ่ะ
แต่นิดเดียว
ชอบสิ
เออนั่น
ซื้อเมื่อวานเหรอแถมใช่ปะ
ใช่ ดีป่ะเลิศเลยล่ะ
โอเค จึงขึ้นนะคะอีอย่างนี้คือขึ้นมาเบิงเธอเบิง บอกให้ฉันนั่งดีๆก็นั่งดีปันไหนแล้วเท่ได้ล่ะ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียว
หรือว่าปกติเขาไม่แต่งกัน สวยกว่าเมื่อกี้แล้วนะ
เป็นแอร์สวยอยู่วะที่นี่ สองสาวฟ้าแฝด
เพราะว่าทำไมพออยู่ในกล้องแล้วปากเบาจัง ต้องเปลี่ยนชุดด้วยเหรอ อ่ะไม่เปลี่ยนชุดตั้งแต่
เหรอ เอาให้กินหมูกระทะซื้อหรือ
ไม่กินหมูกระทะกินในสี่กัน งามๆนี่
อุ้ยอาชอบหมู
มาเด้อหมูกระทะแปดเซียนเอามา
แปดเซียนค่ะเมืองทองเดินตามมาเดินไผ่สีกินนะคะ
ป่ะ
บ่เรียกเด้ซื้อเองกินเอง
เจ้าเป๋าไปอยู่ใช่ไหม
นี่มันเอาไปเครื่องเนี้ย ไล่ไปเลยนะคะ
สีนี้ไป
เราจะไล่ไปด้วยนะคะ
เว้ยเธอมีกระเป๋าหนักเหรอ
ทำไมอ่ะเอากระเป๋าอึ้งกันแหละ
บอนี่แหละ
อันนี้ล่ะ ยังจะใส่ยัง
ดิบอย่าให้ล้นเด้อ
โอเค ไล่นะคะแบดเบิร์ดมงได้ก็คือสีว่างมงนั้นดีค่ะ อันนี้คือลิปที่แกเอามาใส่ของฉันเมื่อกี้เหรอ
ใช่
เอารถมาแต่ใส่
คุณมาหันไง
แกต้องเอาเขาไปเลิก
ใส่เลิกๆเฮ้ยสวยนะ
ๆ เราจะไปกันแล้วนะคะทุกคน ไปทั้งกล่อง